ช่วงนี้กว้างมากเราก็ไม่ต้องเพิ่มใต้วงแขน แต่ถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่หน่อยเราก็เพิ่มใต้วงแขนไปนะจ๊ะเดี๋ยวของผู้ถังนี่จะเพิ่มใต้วงแขนนะประมาณ6ห่วง เพิ่มทั้งสองด้านนะจ๊ะ เราเอาตัวล็อกกำหนดจุดไว้นะจ๊ะว่าเราจะเพิ่มตรงจุดไหนแบบนี้นะ แล้วเราก็มาเพิ่มใต้วงแขน ทั้งสองด้านนะจ๊ะ สังเกตว่าจะกำหนดไว้ทั้งสองด้านเห็นไหมจ๊ะตัวสีม่วงอะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเพิ่มใต้วงแขนกัน เราใช้ไหม อีกส่วนหนึ่งนะไหมอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้หรือเศษไหมก็ได้นะจ๊ะ เอามาต่อกัน ผูกตรงนี้ให้แน่นนะจ๊ะ1 2 3เราทำเป็นห่วงนะจ๊ะ นี่ห่วงแรกนะ1 2 3ห่วงที่2 1 2 3ห่วงที่3 1 2 3ห่วงที่4 1 2 3ห่วงที่5 1 2 3ห่วงที่6พอได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะเราก็ ข้ามมาตรงจุดที่ เราใช้ marker ไว้ เท่านี้นะคะ แล้วก็ตัดเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดด้ายออก ทำเหมือนกันนะจ๊ะทั้งสองด้าน เราก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้หนึ่งด้าน ตัดด้ายเก็บด้ายให้เรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็มาทำอีกหนึ่งด้านนะ ทำเหมือนกันนะ เหมือนกับอีกด้านหนึ่ง 1 2 3 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6ตัวมาร์คหลุด แล้วก็มาเกี่ยวกับ จุดที่เรามาร์กไว้นะจ๊ะ ก็จะเป็นการแบ่งช่วงแขนกับช่วงลำตัวนะจ๊ะ นี่เป็นช่วงแขนนะ ช่วงนี้เป็นช่วงลำตัว ตัดได้เก็บได้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวของผู้ถักยังไม่ได้เก็บได้ เดี๋ยวทุกคนตัดได้แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย แล้ว เราก็มาถักแถวต่อไปกันเลยนะ โดย การถักของเราจะวนมารอบลำตัวก่อน จุดขึ้นต้นที่เราขึ้นต้นไว้ เดี๋ยวเราก็จะถักมารอบลำตัวก่อนนะ เดี๋ยวมาเริ่มถักต่อกันเลยนะจ๊ะ ถักลำตัวก่อน หลังจากเราถักลายมาเรื่อยๆนะ มาถึง ตรงจุดที่เราจะต่อใต้วงแขนนะจ๊ะทุกคน เราก็ขึ้นด้วยโซ่2นะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ทำมา1ลายนะจ๊ะ1ลายเหมือนในของตัวเสื้อ แบบนี้นะคะ โซ่2ลงในช่องเดิม ก็จะได้ละแบบนี้นะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2ลงในห่วงถัดไป โซ่2ทำเป็นลายปกติเลยจ้า ห่วงที่3ลง2ห่วงที่4อีก2ขา ขั้นด้วยโซ่2ห่วงที่5รวบ โซ่2 1 2รวบ ตามด้วยโซ่2ในห่วงที่6จะได้ลายออกมาลักษณะนี้ 1 2 โทษค่ะมันต้อง4 2 3 4ตามด้วยโซ่2ก็เข้าสู่ลายปกติ เหมือนเดิม ลายก็จะเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ จะมาชนกับอีกด้านหนึ่งพอดีนะ ส่วนแขนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลังนะจ๊ะ เราทำรอบตัวเสื้อไปก่อน เดี๋ยวทำให้จบแถวแล้วเรามาดูอีกด้านหนึ่งเลยนะจ๊ะ มาถึงช่วงที่เราจะต่อใต้แขนของอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ ก็ทำเหมือนเดิม ก็โซ่2ลงในห่วงแรกนะ รวบห่วงพร้อมกัน แล้วก็คั่นด้วยโซ่2ลงในห่วงเดิม โซ่2ผ่าน1ครั้งลงในห่วงถัดไป โซ่2ลงในห่วงถัดไปผ่าน1ครั้งลงในห่วงถัดไป แล้วก็อีก2ครั้งในห่วงถัดไป ตามด้วยโซ่2แล้วก็คั่นด้วยโซ่2ต้องรอยต่อนะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราทำลายเข้าลายปกตินะ เดี๋ยวเราทำไปให้เป็นลายปกติแล้วก็ เดี๋ยวจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่ จะเป็นลักษณะนี้นะ ตัวเสื้อก็จะขยายออกนิดนึง นะคะ ส่วนแขนเราไว้ทีหลังนะ เดี๋ยวเราทำตัวเสื้อให้ รอบตัวเสื้อให้ครบแถวก่อนนะจ๊ะ พอได้ ครบแถวแล้วเราก็ถักไปเหมือนเดิมนะ ถักไปขึ้น ทุกแถวก็จะทำเหมือนเดิม จนได้ความยาวเราพอกับความต้องการแล้วเราถึงจะมาทำระบาย ริมชายเสื้อกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาถักต่อนะ ถักไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว แล้วเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ถักต่อกันเลยนะ จะได้ลักษณะนี้จ้ะ หลังจากต่อใต้แขนแล้ว ตัวนี้กว้างพอสมควร อกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 36-38 นิ้ว เดี๋ยวทุกคนมาดูกันหลังจากเราทำไปสักระยะหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูกันจ้า